ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาไล่วงจรมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำออโต้ปั๊มถังนะครับ ตัวนี้ก็จะลูกค้าก็จะรื้อแต่ตัว stator มานะครับผม เดี๋ยวไล่วงจรก่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับก่อนอื่นเราก็ตัดเชือกมัดออกก่อนนะครับ แล้วก็ มาดูที่ขดลวดนะครับ ตัวนี้จะเป็นขด run นะครับ ตัวนี้จะเป็นขดสตาร์ทนะครับ อยู่ข้างในนะครับ run จะ2ก้อนตรงข้ามนะครับ ผมสตาร์ทก็จะ2ก้อนตรงข้ามนะครับ พอรื้อแล้วก็ พอรื้อมาเสร็จแล้วก็ งัดขึ้นมาดูนะครับ งัดสตาร์ทนะครับขึ้นมาดูนะครับ อื่นผมก็จะเขียนวงจรขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นก้อน run นะครับ2ก้อนแล้วก็เขียนตรงนี้นะครับ เขียนขึ้นมาเป็น นี่นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ run นะครับ เขียนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ2ก้อนตรงข้ามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสตาร์ทอยู่ข้างในนะครับ สตาร์ทข้างในเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเทอร์โมมิเตอร์นะครับ ตัดความร้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นต้น run นะครับ แล้วก็ ขีดออกมานะครับ ต้น run ไปไหนนะครับ ไปเข้า thermo เขียนเป็นรูป thermo มานะครับ นี่นะครับ เขียนลงมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ไปไหนนะครับ ออกมาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วปลาย run ตัวนี้นะครับ ไปไหนนะครับ ปลาย run ปลายกับปลายนะครับ มาต่อกันนะครับ นี่นะครับ ปลาย run กับปลาย run ตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้ปลาย กับปลายนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ มาต่อกันนะครับ เสร็จแล้วไปไหนนะครับ ต่อกันเสร็จแล้วไปเข้ากับ capa นะครับนะครับ นะครับเส้นนี้นะครับ นี่ไปเข้า capa เอาแล้วก็มาเข้า capa ไว้นะครับนี่นะออกจากนี้นะครับ แล้วก็มาเข้า capa ไว้อย่างนี้นะครับมีลักษณะของ capa นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ capa ก็คือ cap นี่แหละครับ cap 30 ไมโครนะครับ นี่ครับ30 ไมโคร260 โวลต์นะครับ เขียนไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เหลือ run ไปไหนนะครับ run ต้น run ตัวนี้นะครับ ไปเข้าไฟตรงนะครับตัวนี้ run ไปเข้าไฟตรงนะ แล้วก็เหลือ run ตัวนี้นะครับนี่ออกมาแล้วก็ ไปไหนนะครับวิ่งมานี่นะครับ ไปเข้าไฟตรงนะครับ นี่ครับ เข้า L ไว้นะครับ ไฟตรงนะครับ เสร็จแล้วก็จะเหลือ ต้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นต้นสตาร์ทนะครับ ต้นสตาร์ทไปไหนนะครับ ต้นสตาร์ทไปเข้า capa อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่นะครับ แล้วก็ขีดลงมานะครับ จากตรงนี้นะครับเนี่ย ดูวงจรนะครับ ไปเข้าคาปาไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ เข้าไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ มันจะต่อซีรีส์นะครับเนี่ยตัวนี้จะต่อซีรีส์นะครับ หางๆนะครับ ต่อซีรีส์ไว้นะครับ ขีดไปอย่างนี้นะครับ ต่อซีรีส์ทีนี้มันก็จะเหลืออยู่หางของสตาร์ทนะครับ เส้นหนึ่ง มาคู่กับตรงนี้นะครับ มาคู่กับ run นะครับ ที่เข้ากับเทอร์โมมิเตอร์นี้นะครับเราก็ขีดออกมานะครับ ขีดเขียนออกมาไว้อย่างนี้นะครับ นะครับ โค้ง มาเข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ นี่ เข้าตรงนี้ก็จะเป็น ออกมาจาก thermo ก็จะไปเข้าตรงไหนครับเนี่ยไปเข้าไฟเหมือนกันนะครับ ออกมา ครับ ก็ไปเข้ากับ N นะครับ ปกติแล้วสวิตช์ auto นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับสวิตช์ auto อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ auto สวิตช์ auto ตัดน้ำนะครับ เวลาเราไม่เปิดก๊อกใช้นะครับ มันก็จะตัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น N นะครับนี่นะครับ เป็นสายดินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับ ก็จะเข้า2เส้นนะครับ220โวลต์นะครับ นี่นะครับ220โวลต์นะครับ เข้าตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็คือครบวงจรนะครับผม นี่นะครับ ให้เราไล่วงจรก่อนที่เราจะรื้อทุกครั้งนะครับผม นี่นะครับ วงจรปั๊มน้ำนะครับ เวลาเราจะรื้อนะครับ เราก็ต้อง เขียนวงจรไว้ก่อนนะครับผม ว่ามันวนไปยังไงนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะวนขวานะครับ run แล้วก็มาวนซ้ายนะครับ นี่นะครับ ตัวสตาร์ทก็เหมือนกันนะครับ วนขวาแล้วก็วนซ้ายนะครับ2ก้อนนะครับผม เนี่ยเวลาเราต่อแล้วก็ตัวนี้อันนี้เขาเรียกต่อกลาง run นะครับหาง run ที่1ต่อกับหาง run ที่2ชักออกมานะครับ ชักออกมาเข้า cap นะครับ เข้า cap ไปนะครับ ส่วน cap อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะออกมาจากต้นสตาร์ทนะครับเนี่ยครับมาเข้า cap ไว้เลยนะครับ ส่วนปลายสตาร์ทเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะมาเข้ากับต้น run นะครับนี่ครับเอาลงมาแล้วก็ตัวนี้จะเป็น thermo นะครับ เทอร์โมมิเตอร์นะครับ ตัวนี้ thermo ตัดความร้อนนะครับ นี่ครับ thermo นะครับ ตัดความร้อนนะครับ ออกมาจาก thermo ก็จะมาเข้าสวิตช์นะครับสวิตช์ auto นะครับ ออกจากสวิตช์ auto ก็จะไปเข้า สายดินนะครับ นะครับ ส่วนสายไฟก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็น run นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น run ตรงนะครับ ออกมาเข้าไฟนะครับ มันก็จะบังคับให้หมุนถูกทางเลยนะครับ ผมให้เราจดไว้อย่างนี้นะครับ ทุกตัวนะครับ เวลาจะรื้อนะครับ เวลาจะรื้อพันผมจะจดไว้ทุกตัวนะครับ การรื้อแล้วก็ มารื้อสตาร์ทขึ้นมานะครับ เราจะดูว่าสตาร์ท มีกี่คอยนะครับ กี่คอยชุดนะครับ นี่นะครับ เราก็ยกขึ้นมาทีละคอยนะครับ นะครับ ขึ้นมาทีละคอยนะครับ ก็จะมีระยะลงของมันอยู่นะครับ อย่างตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ1 2 3 4 5 6นะครับ16แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น18นะครับ เรารู้ข้างในมาแล้วก็ไล่มาเลยนะครับ1 6 8 10 12นะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็น16 18 1 10 12นะครับตัวนี้สตาร์ทการลงก็จะ1 6 8 10 12นะครับทีนี้เราก็มานับนะครับนับรอบ16รอบเท่าไหร่18รอบเท่าไหร่1 10รอบเท่าไหร่1 12รอบเท่าไหร่แล้วก็จดไว้นะครับ การนับรอบเราก็ดูจากลวดนะครับลวดหัวสายลวดมันพันมากี่เส้นนะครับให้เราดูที่หัวสายด้วยนะครับ ถ้าพัน1เส้นอย่างนี้นะครับ1เส้นเราก็นับ1เส้นเป็น1รอบนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมนับได้ข้อมูลสตาร์ทแล้วนะครับ16 18 1 10 12นะครับมีรอบนะครับทีนี้เราก็ มาดู run นะครับ run แล้วก็งัดขึ้นมาเลยนะครับ run ก็ทั้งหมด1 2 3 4คอยเหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5 6 1 6 1 8 1 10 12เหมือนกันนะครับ run นะครับ เดี๋ยวเราก็ยกขึ้นมานับทีละคอยนะครับ พันหนึ่งเส้นนะครับก็เท่ากับ1เส้นเป็น1รอบนะครับ พอได้มาแล้วก็รู้ระยะแล้วก็มาลง1 1 6 1 8 1 10 1 12นะครับ เราก็จะมานับจาก1 12ไปก่อนนะครับเพราะว่ามันอยู่คอยนอกนะครับ นี่นะครับดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นับทีละเส้นนะครับ ผมก็ได้รันมาแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่คอยสุดท้ายนะครับนี่นะครับวิธีเรานับระยะคอยนะครับอันนี้1 2 3 4 5 6นี่คือระยะลงของเขานะครับ1 6คอยต่อไปก็8 10 12นี่นะครับมันก็จะมาจดกันพอดีนะครับ2ฝั่งนะครับ2ก้อนนะครับ2ชุดนะครับ นี่นะครับเนี่ยรอบเราก็ได้มานะครับเดี๋ยวผมก็จะนับตัว16นี่นะครับ ครับวิธีนับเราก็จะนับฝั่งเดียวนะครับก้อนละฝั่งนะครับอย่างสตาร์ทเราก็จะนับก้อนเดียวฝั่งเดียวนะครับ run เราก็จะนับฝั่งเดียวนะครับเพราะว่ามันจะเท่ากันหมดนะครับ รอบมันจะเท่ากันนะครับ เท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ ให้เรานับฝั่งเดียวพอนะครับ จากรื้อลวดเสร็จนะครับเราก็มาทำความสะอาดแม่เหล็กนะครับ ปั่นทำความสะอาดนะครับ เสร็จแล้วก็ไปพ่นสียัดกระดาษนะครับ